เพราะว่าตอนที่ซื้อเนี่ยถามวันเกิดเขาเขาก็แบบเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนเหมือนต้องกลับมาดูเอกสารหรือต้องกลับมาดูก่อนเขาไม่สามารถตอบหนู
นางสาวคชาพรหรือว่าน้องแป้งอายุสามสิบเอ็ดปีชาวจังหวัดขอนแก่นค่ะ ได้เข้าร้องเรียนกับนายพานุมาตรจิตวสินกุลหรือว่าเฮียเปียก
คือการที่เราจะมาส่งน้องหมาตัวนั้นมัน
เจ้าของเพจเฮียเปียกช่วยด้วยค่ะว่าตนเองนั้นถูกหลอกขายลูกสุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกค่ะ โดยซื้อมาเลี้ยงเป็นเพื่อนนะคะ เพื่อรักษาอาการป่วยโรคซึมเศร้า แล้วก็เยียวยาตัวเองค่ะ แต่ว่าสุดท้ายนะคะ น้องอยู่ได้เพียงแค่ สิบ วันก็เสียชีวิตค่ะ เพราะโรคหัวใจ โดยคนขายนะคะไม่ได้บอกว่าน้องนั้นมีโรคหัวใจมาตั้งแต่กำเนิด แต่พอทักไปถามค่ะ กลับบอกว่าจะหาตัวใหม่ให้ ให้เงินคืนคงไม่ได้ ถ้าอยากได้เงินคืนให้ไปฟ้องศาลเอาค่ะ น้องแป้งเปิดเผยว่าตนเองนั้นป่วยเป็นโรคซึมเศร้า โดยต้องการหาสุนัขมาเลี้ยงเป็นเพื่อน เมื่อต้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาตนเองได้ดูใน เฟซบุ๊ก ค่ะ จนได้รู้จักกับนายทหารคนหนึ่งที่จังหวัดอุดรธานี ซึ่งเขากับภรรยาค่ะเสนอขายลูกสุนัขเพศผู้พันธุ์เฟรนช์บูลด็อกในราคา หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แต่ว่าตกลงราคากันได้ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทค่ะ โดยจะพามาส่งที่จังหวัดขอนแก่น เมื่อถามหาใบเพชรหรือใบประวัติสุนัขนะคะ เขาก็บอกว่าเดี๋ยวจะส่งตามมาให้ทีหลัง ซึ่งน้องแป้งค่ะก็ได้ตั้งชื่อให้ว่าเจ้าบ่าวนี่ จากนั้นนะคะก็พาไปฉีดวัคซีน แต่หลังจากที่ฉีดวัคซีนน้องหมาก็มีอาการซึมลงค่ะ พอวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ บ่าวนี่นั้นก็ไม่ขี้เล่นเหมือนเดิมค่ะ เลยพาไปหาหมอ หมอก็บอกว่าน้องนั้นป่วยเป็นโรคหัวใจตั้งแต่กำเนิดค่ะ สุดท้ายนะคะ เจ้าบ่าวนี่ก็เสียชีวิตในวันที่ หนึ่ง มีนาคม รู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากค่ะ เพราะว่าน้องนั้นอยู่กับตนเองไม่ถึง สิบ วัน ก็ไม่ทราบว่าหมาป่วยเป็นโรคหัวใจ และเจ้าของหมาเองก็ไม่ยอมบอก ตอนนี้นะคะอยากให้เขาคืนเงินให้ แต่เขาก็บอกว่ามันเกินเวลารับประกัน เจ็ด วันแล้วค่ะ พร้อมกับปัดความรับผิดชอบ ว่าหากอยากได้เงินคืนนะคะ ต้องไปฟ้องศาลเอาค่ะ จากนั้นเฮียเปียกก็ได้พาน้องแป้งไปร้องศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดอุดรธานี เพื่อให้ช่วยในเรื่องนี้ต่อไปค่ะ
แรกที่หนูตกลงกับเขาคือหนูหนูยื่นบอกว่าหนูขอคืนเต็มจำนวน แล้วก็ช่วยค่ารักษาเนี่ยก็คือแล้วแต่เขาจะช่วย แต่ทีนี้ก็คุยกันไม่ลงตัวเขาก็แบบจะขายตัวใหม่ให้หนูอย่างเดียว แล้วก็อีกเคสหนึ่งก็คือเขาจะช่วยค่ารักษาสามพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือจบ
แล้วก็ไม่คืนเงินตรง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วทีนี้อ่าพอยื้อกันสุดๆเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าอ่ะถ้างั้นฉันเคลมเป็นหมาตัวใหม่ให้หนึ่งตัวอ่าถ้ายังไม่พร้อมตอนนี้ก็จะพร้อมตอนไหนก็ค่อยมาเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ในในความรู้สึกของหนูก็คือ หนูไม่สะดวกใจที่จะรับจากเขาแล้ว
อื
หนูก็เลยขอขอ
คือไม่มีความมั่นใจตั้งแต่หมาตัวแรกแล้วไงฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็ในเมื่อหมาตัวแรกคุณยังป่วยคุณยังเป็นอย่างนี้แล้วคุณยังไม่แสดงความรับผิดชอบคุณยังไม่มีการตรวจหมาก่อนที่จะถึงมือลูกค้าเลยคำถามคือ
ตัวที่สอง
จะให้เขามั่นใจในตัวที่สองได้ไงครับถามก่อนถูกไหมฮะ
หนูก็เลยขอขอเขาขอคืนเต็มจำนวน
เนี่ย ขอคืนเต็มจำนวนแล้วขอค่ารักษาพยาบาลคืน
แต่เขาไม่ไม่ไม่ให้ค่ะ
ตัวที่สองเขาจะให้พันอะไร
ก็เหมือนกันค่ะพันธุ์เดียวกันที่หนูที่หนูจะซื้อเนี่ยค่ะแล้วก็ตัวที่เขาจะชดเชยก็คือเขามีเขาบอกว่าเขามีหมาอยู่เรื่อยๆที่เข้ามาเนี่ยชอบตัวไหนก็ค่อยว่ากันก็ค่อยมาเลือกสมมุติว่าคือเขาบอกว่าราคาใกล้เคียงกันนะคะสมมติว่าตัวที่หนูถูกชะตาหนูดันจะไปจิ้มเอาตัวนี้อ่าสมมติว่าค่าตัวบราวนี่เนี่ยหมื่นเจ็ดหมื่นเจ็ดใช่ไหมคะแต่ตัวที่หนูถูกชะตาเขาอาจจะบอกสามหมื่นหนูก็ต้องจ่ายค่าส่วนต่างอีกหมื่นสาม
อ่า อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยรู้สึกว่าไม่โอเคก็คือคืนเต็มจำนวนก็คือถ้าวันไหนที่ฉันอยาก
อ่าฮะ
อ่ะ
จะเลี้ยงแล้วหมาถูกใจฉันก็จะซื้อคุณเองใช่
เดี๋ยวซื้อเอง
อืม
ค่ะ
เราอยากได้แบบนั้น
อ่ะเอาคืนมาก่อนดีกว่า
ใช่ค่ะ
เอาคืนดีกว่า
เอาคืนมาก่อนแล้วเดี๋ยวจะซื้อใหม่ว่ากัน
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือคุยกับเขาแล้วนะคะคุยแบบนี้
ใช่
เขาเขาชื่ออะไรนะอันนี้